วิเคราะห์บอลวันนี้ 2 สิงหาคม 2567 เริ่มกันที่คู่แรก ในศึกบุนเดสลีกา2 เยอรมัน ระหว่างโคโลญพบกับฮัมบูร์ก ณ สนามไรเอเนจีสตาดิโอน แมตช์นี้ถือเป็นการเปิดฤดูกาลที่น่าตื่นเต้น โดยโคโลญซึ่งเพิ่งตกชั้นลงมา จะเปิดบ้านต้อนรับฮัมบูร์กที่หวังเลื่อนชั้นขึ้นไป โค้ชคนใหม่ของโคโลญแกฮาร์สตูเบอร์ ได้นำทีมผ่านช่วงพรีซีซั่นโดยไม่แพ้ใคร แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตูที่ดี โดยเอาชนะสวอนซี 2-1 และอูดิเนเซ่ 3-2 ขณะที่ฮัมบูร์กกลับประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บ โดยโรเบิร์ตกลัสเซล ดาวยิงสูงสุดของทีมใน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาไม่สามารถลงเล่นได้ นักเตะคนสำคัญของโคโลญอย่างลูก้าวันชมิดสามารถกลับมาลงสนามได้หลังจากบาดเจ็บเล็กน้อย และคาดว่าจะช่วยเสริมแนวรุกให้กับทีมได้ นอกจากนี้ยังมีทีมเลมเพเล่และดามิออนดาวที่ก้าวขึ้นมาจากทีมสำรอง และแสดงฟอร์มโดดเด่นในช่วงปรีซีซั่น คาดการผลการแข่งขันโคโลญน่าจะเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 3-1 แต่ก่อนจะไปฟังข่าวถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ต่อมาเป็นคู่ในไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ระหว่างวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับแชมร็อคโรเวอร์ ทั้งสองทีมมีคะแนนห่างกันเพียง 3 แต้ม แต่จากฟอร์มล่าสุดของผู้มาเยือนทำให้มีโอกาสน้อยที่จะทำแต้มเทียบเท่ากับวอเตอร์ฟอร์ด แชมร็อคโรเวอร์ซึ่งเป็นแชมป์เก่ายังไม่สามารถกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ โดยอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนน สถิติการป้องกันประตูของทีมในช่วงนี้ก็น่ากังวล เสียประตูอย่างน้อย 2 ลูกใน 3 จาก 5 นัดหลังสุดเมื่อเล่นนอกบ้าน ในทางกลับกันวอเตอร์ฟอร์ดมีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจ โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านทำประตูได้ถึง 20 ลูก จากการเล่นในบ้าน 12 นัดในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามวอเตอร์ฟอร์ดจะขาดผู้เล่นหลายคนเนื่องจากบาดเจ็บ รวมถึงคอนเนอร์อีแวน แซมซาเจียงไคไว โรวันแมคโดนัน และมาเลตอาซาโมอา ส่วนโรเวอร์มีปัญหาบาดเจ็บน้อยกว่า แต่ยังต้องรอเช็คฟิตของรอรี่กัปนี และทีมอาจจะเหนื่อยล้าหลังจากแข่งขันในรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกกับสปาร์ตาปรากในกลางสัปดาห์ คาดการผลการแข่งขันน่าจะเสมอกัน 2-2 เนื่องจากทั้งสองทีมมีการทำประตูสูงในการพบกัน 2 ครั้งล่าสุดในปีนี้ สุดท้ายเป็นคู่ในเบลเยียมโปรลีกระหว่างยูนิยงแซงกินลุดพบกับเบียร์ชอตที่สนามสตาร์โจเซฟมาริเอน คาดว่าการทำประตูอาจจะไม่มากนัก เมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในเกมเปิดฤดูกาลที่ต่างเสมอกัน 0-0 ยูนิยงแซงกินลุดไม่ได้มีความสามารถในการทำประตูเท่ากับฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งพวกเขาเกือบคว้าแชมป์ลีกได้ ทีมได้สูญเสียนักเตะตัวทำประตูหลักไป 2 คนในช่วงซัมเมอร์นี้ คือโมฮัมเหม็ดอามูรา และกุตตาฟนินสัน แม้ว่ายูนิยงจะเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดฟูเซนีจากสตอมกราดเพื่อช่วยเสริมทีม แต่เขาก็ยังไม่ได้ลงสนามในเกมแรก ฟูเซนีอาจได้ลงสนามเป็นครั้งแรกในเกมนี้ แต่ยูนิยงยังต้องคำนึงถึงการแข่งขันรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับสลาเวียปรากในสัปดาห์หน้า ซึ่งพวกเขาอาจพยายามทำเกมให้จบเร็วในครึ่งแรก คาดการผลการแข่งขันยูนิยงน่าจะเอาชนะเบียร์ช็อตไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ เราพร้อมอัปเดตวงการลูกหนังให้ได้ติดตามกันอย่างครบถ้วนทุกวันก่อนใคร ทั้งตารางการแข่งขัน วิเคราะห์ก่อนเกม รายงานผลฟุตบอลทั้งลีกไทยและต่างประเทศทั่วโลก สวัสดีครับ